ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่กลางป่าลึกของประเทศไทย มีตำนานเล่าขานถึงตุ๊กแกปีศาจที่น่ากลัวและลึกลับ ตามตำนานเล่าว่า ตุ๊กแกปีศาจนี้เคยเป็นพระสงฆ์ที่มีวิชากายสิทธิ์ แต่ท่านได้ลุ่มหลงในอำนาจและใช้วิชาในทางที่ผิด จนทำให้ถูกสาปให้กลายเป็นตุ๊กแกปีศาจ ค่ำคืนหนึ่งในคืนเดือนดับ ตุ๊กแกปีศาจจะออกมาอาละวาดในหมู่บ้าน มันมีตัวใหญ่เกินกว่าตุ๊กแกธรรมดาหลายเท่า และมีดวงตาสีแดงเรืองแสงที่น่าหวาดกลัว คนในหมู่บ้านรู้ดีว่าเมื่อได้ยินเสียงร้องของตุ๊กแกปีศาจในคืนเดือนดับ จะต้องปิดบ้านล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนา และไม่ควรออกไปไหน ทว่ามีอยู่คืนหนึ่ง เมื่อมีพระจันทร์เต็มดวงชัดเจน แต่มีเงาดำเคลื่อนผ่านทำให้ท้องฟ้ามืดสนิท ชาวบ้านต่างกังวลใจว่าอาจเป็นสัญญาณการมาของตุ๊กแกปีศาจ ในบ้านหลังหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อน้ำใสที่ไม่เชื่อในตำนานนี้ เธอคิดว่าตุ๊กแกปีศาจเป็นเพียงเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่เพื่อให้เด็กๆ กลัวและอยู่ในบ้าน แต่คืนนั้นเอง เธอได้ยินเสียงขู่น่ากลัวจากนอกบ้าน น้ำใสจึงตัดสินใจเปิดหน้าต่างเพื่อดูว่าเสียงนั้นมาจากไหน เมื่อเธอมองออกไปก็พบกับดวงตาสีแดงเรืองแสงของตุ๊กแกปีศาจจ้องมาที่เธอด้วยความโกรธเกรี้ยว มันกระโดดเข้ามาในบ้านของน้ำใสอย่างรวดเร็ว น้ำใสพยายามวิ่งหนี แต่ขาของเธอถูกจับด้วยกรงเล็บแหลมคมของตุ๊กแกปีศาจ เธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ขณะเดียวกันนั้นเอง ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านได้ยินเสียงร้องและรู้ทันทีว่าตุ๊กแกปีศาจได้ออกอาละวาด พวกเขารีบไปหาของที่เชื่อว่าจะสามารถปัดเป่าตุ๊กแกปีศาจได้ พวกเขานำใบมะกรูดเพื่อขับไล่ตุ๊กแกปีศาจ ตุ๊กแกปีศาจได้กลิ่นหอมของน้ำมันและใบมะกรูด มันเริ่มมีท่าทีอ่อนแอลงและถอยหนีออกจากบ้านของน้ำใส ชาวบ้านรีบมาช่วยเหลือเธอ และพากันไปหาพระอาจารย์ที่มีวิชาปราบปีศาจ พระอาจารย์ทำพิธีสวดมนต์และโปรยน้ำมนต์ไปที่ตุ๊กแกปีศาจ ทำให้มันร้องออกมาเสียงดังแล้วหายวับไปกับตา ชาวบ้านเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ว่าตุ๊กแกปีศาจเป็นเรื่องจริง และพวกเขาต้องอยู่ด้วยความระมัดระวังในคืนเดือนดับ ไม่ให้ตนเองตกเป็นเหยื่อของความชั่วร้ายอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนเดือนดับ ชาวบ้านจะปิดบ้านล็อกหน้าต่างอย่างแน่นหนาและสวดมนต์เพื่อปกป้องตนเองจากตุ๊กแกปีศาจ เพื่อไม่ให้เรื่องราวอันน่ากลัวจือเลยนี้เกิดขึ้นอีก